เริ่มเริ่มใหม่นะคะราคาแบงค์ร้อยธนบัตรชนิดราคาหนึ่งร้อยบาทแบบสิบเอ็ด นะคะแบบที่พิมพ์โดยอะไรนะธนาคารท่านโรงพิมพ์ธนบัตรโรงพิมพ์ธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะธนบัตรแบบสิบเอ็ด ธนบัตรแบบที่สิบเอ็ดก็จะมีด้วยกันทั้งหมดห้าชนิดราคา ห้าชนิดราคาจะมี ห้าบาทเออนี่มีมาครบด้วย ห้าบาท
แล้วแกอยู่กันกี่คนแค่นี้ฉันไปกี่โมง
สิบบาทแบบสิบเอ็ด ยี่สิบบาท หนึ่งร้อยบาทและห้าร้อยบาทเนี่ยค่ะธนบัตรแบบสิบเอ็ดจะมีด้วยกันทั้งหมดห้าชนิดราคานะคะเราเริ่มจากธนบัตรแบบที่ สิบเอ็ดชนิดราคาห้าบาทก่อน ธนบัตรแบบชนิดราคาห้าบาทอันนี้เขาผ่านใช้มากค่ะอันนี้จะไม่เป็นราคา เขาช้ำเยอะค่ะ ซี แปด คอควายจริงๆอ่ะถ้าธนบัตรใบนี้นะถ้าเป็นเมื่อก่อนเมื่อระยะไม่นานนี้นะเขาเล่นกันนะคะหมวดเนี้ยค่ะ ซี แปด คอควายเนี่ย เนี่ย ซี แปด คอควายเนี่ยเป็นหมวดคร่อมค่ะ ธนบัตรหมวดคร่อมนะคะใบเนี้ยพิเศษนะคะหายากนะคะหมวดคร่อม หมวดคร่อมหมายถึงคร่อม ยังไงดีล่ะบอกไม่ถูกเดี๋ยววันหลังมาทำให้ให้ดู ไลข้ามรัฐมนตรีอะค่ะหมวดคร่อมนะคะที่ที่ช่วงที่เปลี่ยนถ่ายรัฐมนตรีอะนะคะธนบัตรใบนี้นะคะ แปดแปดสี่คอควายธนบัตรหมวดคร่อมชนิดราคาสิบบาทธนบัตรชนิดราคาสิบบาทแบบที่สิบเอ็ด แบบที่สิบเอ็ดนี้ดึงเอาเอกลักษณ์ความเป็นไทยที่โดดเด่นปูชนียสถานนะพูดลิ้นพัน สถาปัตย์ออกมานะคะเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นหลังวัดเบญ หลังวัดเราก็จะเรียกกันว่าหลังวัดสิบหลังวัดนะคะก็จะมีราคานิดนึงสิบหลังวัดก็จะมีราคามากกว่าสิบหลังม้า เป็นธนบัตรแบบที่ สิบเอ็ดชนิดราคาสิบบาท มาธนบัตรชนิดต่อมาธนบัตรชนิดราคายี่สิบบาทแบบสิบเอ็ดอันนี้เขาเก่ามากค่ะเขาพรุนหมดแล้วจริงๆจริงๆธนบัตรแบบใบนี้นะจะไม่มีราคาซื้อขายกันแล้วจะแลกหน้าแบงก์กันแล้ว อันนี้ป้านาถไม่แน่ใจว่าป้านาถตีราคาให้เข้าไปเท่าไหร่แต่เขาช้ำมากนะคะ ค่ะเขาช้ำมากมาไม่เป็นไรไม่ว่ากันเดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีนึงว่า ป้านาถป้านาถตีราคาให้เข้าไปเท่าไหร่ ด้วยความที่ธนบัตรเขาเก่าเก่ามากนะคะเก่ามากเนี่ย น่าเสียดายเนาะ ธนบัตรรุ่นนี้แบบสิบเอ็ดเนี่ยจะมีราคาจะราคาจะไม่ตกยังจะได้ราคากันอยู่ทุกเกือบทุกรุ่นอะเกือบเกือบทุก ทุกชนิดราคา ได้มากกว่ารุ่นอื่นๆนะคะ ยี่สิบเก่าๆแบบนี้ก็อย่างน้อยก็ได้ เกินหน้าแบงค์นิดหน่อยแหละนะนิดนึง